สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีจ้า
วันนี้ทำอะไรแดก
วันนี้ทำท้องปลาแซลมอนทอด
โห
พ่อจ้า
นี่แกซื้อมาเนี่ย
พ่อ
เหรอเหี้ยตอแหลเข้าไปอีกกู <laughs> ตัวอะไร
ไม่รู้
โล 130นี่เราก็จะสมไปหมักเลย
100เหรอ โอเค
หั่นยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ล้าง
ล้างน้ำเกลือ
น้ำเกลือ2 รอบไปเหรอ
เรียบร้อย
โอเคปะหมักเลย
ไป
สายละเดี๋ยวไปรับแม่ จะไป
นี่นะคะอันนี้เป็นสูตรที่คุณแม่โทรมากำชับบอกเลยนะคะ
ใช้มือแล้วขยำเลยแดกกันเอง
แม่บอกว่าให้ใส่เกลือ1 ช้อนชา
เกลือมีปะ
มี
ใช้เกลือปะ นี่เขียนอยู่เกลือ
ใช่ เกลี่ยน <laughs> ใส่หยิบมือพอไหม พอไหม
อีกต้องใส่เยอะ
จ้ะ
เอาช้อนมาดิช้อนมาตรงดีกว่า หยิบช้อนมาตรง
ช้อนชาก็
เฮ้ยไม่อีกไม่พอแล้วแค่เนี้ย ใส่ไปแล้วใส่ไปเลย อร่อยแน่นอนไม่เค็มหรอก
โอ้ แล้วก็แม่บอกว่ารสดี1 ช้อนชา
มันรู้ขนาดไหมที่มันมาพอบอกเนี่ยว่ากิโลนึงว่าต้องใส่แค่ไหนแค่ไหนอ่ะ
แม่บอกว่าใส่ไปเลย นี่นะคะ เยอะไปไหมไม่หรอก
อีก
เอาอยู่หรอ
อีกช้อนนะ เชื่อพ่อดิ
อู้
แม่มึงทำกับข้าวเป็นที่ไหน
อ่ะนะพอไหมเดี๋ยวมันเยอะไป
เออ
แล้วก็แม่บอกว่าให้ใส่อันนั้น1
ตัด
ช้อน 1 ช้อนโต๊ะ
ก็เท่ากับ3ช้อนเนี่ย ตั้งไกล อ่ะมะนาวพอ
น้ำหอมยังติดอยู่ที่มือเลย
เอาเหรอ ดอกใส่ยังเนี่ย
ยังเลยเนี่ยใส่นะ 1 ช้อนนะจ๊ะแม่บอกมาเลยนะจ๊ะ
ใส่ไป ใส่ไปเถอะ อีก
ไปสองเลยไป
อีก ลองไปเลยเชื่อใจเรานี่พอดอก
เชื่อใจเรา
อ่ะขยำ
ขยำเลยนะคะล้างมือเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
เราแดกกันเอง3คนไม่เป็นไรหรอก
อย่ามาดราม่านะ
หนาม่าเบอร์มือ
นี่ ดีเหรอ โอ้
ข้างล่างมีน้ำจริง มันจะได้กรอบๆใช่ไหม
ใช่
ไหมพอดีไหม เราตามที่เรานึกอย่าไปนึก เร็วสวยมากอีก
นี่นะจ๊ะทุกคนแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะ
เฮ้ยหอมขึ้นมาเลยนะ กลิ่นหอมปตีนะ
ใช่
ร้อน
นี่
ถ้าใส่ตามแม่ไปปลานี้เป็นไงเนี่ย
น่าจะจืดอยู่
เอาถุงมา
อันนี้ นี่นะคะทุกคน นี่
มีถุงไหม
แล้วก็ใส่เข้าไปเลย
อ๋อ ต้องใส่อันนี้ล้างมือเลย
เดี๋ยวหนูล้างมือก่อนนะ
หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไปรับสีภรรยาแล้วกลับมาหมักกัน ไปกัน มารับมาแล้วนะครับหน้าหนัง
แตกใช่ไหม
เราจะบรรเลงการทอดกันแล้วนะครับ
จะล้างผักชีก่อน
นู่นล้างผักก่อนแล้วก็มีอะไรเนี่ย
แผนกน้ำจิ้ม
แผนกน้ำจิ้ม
ใส่น้ำมันเลยใส่เยอะๆแผนกน้ำจิ้มแผนกผักแผนกล้างผัก
โอ้น้ำมันร้อนน้ำมันร้อนๆ นี่เด็ดพริกนะครับพริกเราเด็ดเอง
ใช่พริกกระต้น
อย่างเลย
นี่ แผนกตำไอ้นี่แผนกแดกแผนกล้างผักแผนกแดก
วันนี้โชคดีได้
แล้วก็มีทอดมันโอ้โหปลาให้มาเยอะมาก แล้วก็มีไอ้นี่ขนมจีน แล้วก็มีส้มตำปูปลาร้ามากลับแก้มหน่อยนะครับ
ต้องเขียน
เฮ้ย ไปเริ่มทอดได้ปฏิบัติ นี่นะครับ ทอดไฟกลางๆนะครับ
ไปกลางๆ
เนี่ยสั่ง
ในตำราฟัง
ในตำราสั่งนี่ กรอบๆใจเย็นๆนะครับใจเย็น
ต้องใจเย็น
ค่อยๆเนิ่มๆกรอบนอกนุ่มใน
จะได้กรอบนอกนุ่มใน เจอไหม
โอเค
หายไปไหนเมื่อวานแต่เมื่อวานไม่ได้
นี่นะครับล้างเสร็จแล้วครับแผนกผัก ว้าวนี่แผนกตำ แมสไม่ออกแล้วคะ
ติดอยู่
ใส่รากผักชียัง
ยังไม่ได้ใส่
นี่สูตรเราเองนะครับพริกกระเทียมรากผักชีใส่ไป
แล้วผักชี
แล้วก็มาดูโอ้ยเกือบแล้วเหลืองแล้วครับ โอ้ยไหม้แล้ว
เคลียร์สิเคลียร์
นี่นะครับ กระทะแรกเสร็จแล้วสีสันสวยงาม น้ำจิ้มกำลังจะได้
เอาพริกให้แรงๆหน่อย
<laughs> นี่อีกกระทะหนึ่งกำลังปล่อยก่อน ว้าวโอ้ยหอมอะ ตักใส่จานนะพี่ตักใส่ถ้วย
เดี๋ยวแม่เทใส่
โอเคครับ
ว้าวไป เปรี้ยวปาก ผักสดสดโอเค นี่เทน้ำจิ้มกันแล้วครับโอ้ส้มตำน่ากินมาก
อืม
ว้าย
น้ำจิ้ม
โอ้ย ผักแก้มเด็ดดวง ว้าว รอสังปลาแซลมอนอีกหน่อยนึง ทอดมันก็น่ากินน้ำจิ้มอ๋อน้ำจิ้มสุดยอดละ
ตั้งมันสิไม่มีหรอก หายไปแล้ว
นี่ครับรออีกหนึ่งกระทะ จะได้ชิมกันแล้ว ว้าว ว้าวว้าวมีนมจิ้มด้วย
อืม ว้าย
น้ำลายสอนี่แล้วก็มีขนมนี้ครับเคยเห็นกันไหมครับขนมอันนี้ขนมอะไรเป็น
ข้าวผัด
ข้าวผัดเหรอ พระหลวงพ่อที่วัดท่าเหลาเอามาฝากครับ <laughs> ของดีจากพระครับกินแล้วเจริญรุ่งเรือง
ถั่วต้ม
ถูกต้อง ไป รุน ทำผีหายเครียดนอนไม่หลับไป
ทำไมหนูก็งง
ไม่ต้องลงโลกช่างมันเถอะ
ไปพี่อาจารย์มาเท
เทอะไรเทอะไร
ผมจริงไง ลุย
เดี๋ยวเราก็จับใส่จาน
เร็วลูกๆมา
กินพร้อมกัน
แซลมอนได้แล้ว
เลิศค่ะเลิศ
น้ำจิ้มได้แล้ว
น้ำจิ้ม
อ่ะ ชิมก่อนอันแรก ให้ชิม
เอาแบบเนี่ย
ท้องปลาแซลมอน130หมักเองนะครับ
นะ
เป็นไงเอาจริงๆแหละอร่อยก็บอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
อร่อย
จริงอ่ะ
จริงจริงเค็มพอดี
อ้าวแสดงว่าถ้าดีนะสูตรเราอะพิมพ์
อืม
เป็นไง
อร่อยจริง
อร่อยเหรอ
อืม
กรอบไหมพอดีนะไม่ขาวนะ
นี่แหละ อืม ไม่ขาวไม่เหม็นไม่เหม็น
ขาวนะพิมพ์ล้างไปกี่น้ำ
โอ้โห
แม่สั่งให้ล้างหลายๆน้ำเลย
เหรอ
หลายน้ำมาแต่หนูล้างน้ำเกลือไป2 รอบแล้วนะน้ำปกติ
อ่ะเชีย
อืมโอเค อร่อยมากท้องปลาแซลมอนอ่ะ เฮ้ยเพิ่งได้กินอร่อยจริงไม่เหม็น
เนี่ยจานเนี้ย130
อร่อย
นะฝีมือ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
130ตีค่าพวกแป้งโกกิใส่นิดนึงก็ตีไปจานเนี้ย140คุ้มนะ
อืม
อิ่มกินกับผักสดๆ
อืม อืม
ทอดมันหน่อยเครื่องเคียงหน่อย
อร่อยมากเลย
โอเคไหมวันนี้ จัดหนักจัดเต็มไปแล้วนะครับวันนี้โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กินแค่นี้พอ ลองไปซื้อเอาแต่แมคโคร
169
169นะ แต่นี่สั่งมาจากส่งถึงบ้านเลยโอเคอยู่
1 กิโล
1 กิโล ก็ล้างทำอะไรกับแก้มโอเคอ่ะฝากเลย
ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ตามใจหนูแล้วเราจะมาดูว่าเราเมนูหน้าเราจะทำอะไรกินกัน
อ่ะ
ค่ะ เราก็จะจิ้มผัก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
หอมยั่วๆโอเคนะ
ผักมาก โอเคผ่าน
ผ่านไปไหนอ่ะ
มาแวะมาด้วยนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย กิจกรรมยามเย็นพาแมวนั่งขี่รถเล่นเออเหอ <laughs> เออ เออดูมันยังไง แมวมัน
แล้วแมวก็วิ่งตามนะ
แล้วแมวก็วิ่งตามแล้วอีกตัวก็นั่งนาฬิกาต้องทำอย่างเงี้ยทุกวัน
ไม่ยอมไม่งั้นไม่มา
นั้น ไม่ยอมเข้าบ้านไม่ยอมเข้าห้องนอน กระโดดแล้วกลัวขี่ไม่เป็น